สวัสดีครับน้าเด่นchannel สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมาทำนะครับไข่เจียวม้วนนะครับแต่เป็นการปรุงแบบของไทยนะครับปรุงปกติเลยนะครับใส่น้ำมันหอยนะครับใส่ซอสนะครับใส่น้ำปลานะครับใส่พริกไทยนะครับเป็นปกติแต่ว่าเราจะมาม้วนให้มันเหมือนญี่ปุ่นนะครับคือเราเปลี่ยนวิธีการกินนะครับให้มันดูน่ากินบ้างนะครับทำให้ลูกกินให้เมียกินนะครับ ได้เห็นความแตกต่างนะจากไข่เจียวเดิมๆอะไรเงี้ยให้มี feel แบบญี่ปุ่นบ้างนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยครับใช้ไข่5ฟองนะครับแล้วก็ใส่ซอสโชยุเข้าไปด้วยนะฮะอันนี้นะครับ อูมามินะครับ นิดหน่อยนะครับให้ได้กิน แล้วก็ใส่น้ำมันหอยอะไรไปครับปกติเลยพริกไทยนะครับตีพอแบบ ผสมกันนะครับ อันนี้ก็จะใช้เป็นกระทะเทฟลอนมีอะไรก็ใช้แบบนั้นนะครับอันนี้เราจะต้องใส่น้ำมันเข้าไปหน่อยนึงด้วยนะฮะกันมันติดกระทะนะครับสูตรใครก็สูตรมันนะครับมันจะคล้ายๆกึ่งๆทอดนะครับนี่เราจะเป็นแบบนุ่มนะฮะไม่ให้แห้งมากให้มันนุ่มๆ กลิ้งมันไปครับทั่วๆ แป๊บหนึ่งนะครับ เหมือนโรตีนะ ประมาณนี้ นี่ชั้นที่2ครับ ไม่ต้องค่อยสุกมากนะครับค่อยๆม้วนได้เลย มันจะได้นุ่มข้างในนะครับ รอบสุดท้ายครับ หมดพอดี ม้วนได้ครับ จะทิ้งไว้สักครู่หนึ่ง สีมันสวยกว่านี้หน่อย เหมือนโรตีนะครับท่านผู้ชมครับ ทำง่ายครับ มีกระทะเทฟลอนนะครับเราใส่น้ำมันหน่อยหนึ่งเดี๋ยวเราปล่อยให้มันสีสวยก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะลงเขียงมีดหั่นนะครับ เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับไข่ม้วนนะครับสูตรผมเองนะฮะง่ายๆแบบนี้ครับอ้วนๆน่ากินมากเลยนะครับผม ครับใครๆดูนะครับก็สามารถไปทำเองได้ที่บ้านนะครับเปลี่ยนจากไข่เจียวนะครับ เป็นไข่ม้วนนะครับแสนอร่อยได้ง่ายๆนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ